สุดท้ายเลยอันนี้มาตรการใหญ่มากนะครับก็คือถ้าตรงนี้ไม่เสร็จอย่างอื่นก็ลำบากก็คือการฟื้นเศรษฐกิจให้ธุรกิจ
อืม
และชุมชนนี้เดินหน้าต่อไปได้นะครับก็อย่างที่รัฐบาลมี
ครับ
มาตรการออกมาแล้วนะครับพักชำระหนี้ต้นดอกเบี้ยผู้ประกอบการรายย่อยและ SME นะครับอันนี้ต้องไปดูในรายละเอียดว่าจะให้เป็น1ปีไหมนะครับแล้วก็ให้วงเงินกู้ในวงเงินที่เท่าไหร่
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับฟื้นฟูเกษตรกรและประมงพื้นบ้านนะฮะเร่งซ่อมทางสู่ด่านชายแดนนะครับกระตุ้นการค้าระหว่างประเทศกระตุ้นการท่องเที่ยวหลังน้ำลดอันนี้รัฐบาลก็มีนะครับโครงการอยู่และสุดท้ายก็คือสนับสนุนตลาดชุมชนและธุรกิจขนาดเล็กให้ฟื้นตัวควบคู่กัน
ครับ
กับเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของตัวเมือง
ว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าผมได้รับรายงานจากจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วอาจารย์คือผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดกิมหยงเนี่ย
ครับผม
พอเขาเข้าไปเห็นสภาพร้านของเขาแล้วเนี่ยสินค้าบางประเภทนะมันเปื้อนโคลนก็จริงแต่เขาก็พยายามหยิบเอาออกมาวางขายทำความสะอาดแล้วก็ขายเพื่อขายขาดทุนน่ะ
เช็ดทำความสะอาด ครับผม
เพื่อจะได้มีเงินก้อนกลับมาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าพอคนละครึ่งพลัดออกประชาชนใช้จ่ายก่อนน้ำท่วมเนี่ยค่อนข้างเยอะเขาก็เลยตัดสินใจลงทุน
เงินก้อนกลับเข้ามาครับ
ไปกู้มาซื้อของมาเพิ่มหวังจะได้ใช้จ่ายหวังจะได้ขายช่วงคนละครึ่งช่วงปลายปีปรากฏว่ามาเจอน้ำท่วมแบบนี้โอ้เจ็บหนักนะอาจารย์
คนละครึ่งครับผม ครับผม เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเห็นสภาพแล้วรู้เลยว่าไม่ธรรมดาหมดเนื้อหมดตัวกันได้ง่ายๆเลย
ครับหนักเลย ใช่ครับ
นะครับ
ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้เช่นเคยนะครับทาง NBT ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็ตั้งศูนย์รับบริจาคอยู่นะอยู่ที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตนะครับมาบริจาคกันได้